ในครั้งนี้ 5 Minute One Trip ได้มีโอกาสมาที่งานนางเลิ้ง The Experience นางเลิ้งเป็นชุมชนหรือตลาดเก่าแก่ที่เติบโตขึ้นพร้อมกับการขยายเมืองทำให้การค้าขายจากเดิมที่เป็นตลาดน้ำมาเป็นตลาดบนบกแทน ตลาดนางเลิ้งจึงกลายเป็นตลาดบกแห่งแรกของประเทศไทย และเป็นศูนย์รวมพ่อค้าแม่ขายมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5เราก็มีโอกาสได้เดินชมชุมชนทำให้เราได้รู้จักกับชุมชนนางเลิ้งมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่แค่เดินอย่างเดียวนะคะ ยังมีการแสดงของพี่ๆตลอดเส้นทางที่เราไป พร้อมกับการเล่าประวัติความเป็นมาของสถานที่นั้นๆอีกด้วยค่ะ
ถ้าพูดถึงบ้านละครชาตรีก็ต้องพูดถึงบ้านครูพูนเรืองนนท์ถ้าพูดถึงภาพยนตร์ และผู้แสดงภาพยนตร์ที่เป็นหนึ่งในใจตลอดกาลของประเทศไทยก็คือมิตรชัยบัญชา ยังคงเคยมีแฟนคลับมาแวะเวียนแล้วก็นำพวงมาลัยนะคะ มาให้แล้วก็มาลำลึกถึงคุณมิตรชัยบัญชาอยู่เสมอ อย่างที่ทุกท่านรู้ค่ะ คุณมิตรชัยบัญชาเคยใช้ชีวิตอยู่ที่นางเลิ้ง
ชุมชนนางเลิ้งเป็นชุมชนที่รวบรวมคนที่มีความสามารถด้านศิลปะการแสดง โดยการแสดงที่โดดเด่นในตอนนั้นคือละครชาตรี แต่เมื่อสมัยเปลี่ยนเข้าสู่ยุคของภาพยนตร์ นางเลิ้งก็ยังมีการปรับตัวให้เข้ากับความบันเทิงในยุคนั้น และโรงภาพยนตร์เฉลิมธานี จึงเป็นสถานที่ในการบ่งบอกได้ว่านางเลิ้งเป็น Entertainment Place สำหรับคนกรุงเทพมหานครอย่างแท้จริง การมาเดินชุมชนนางเลิ้งครั้งนี้ เราก็ได้ทำกิจกรรมมากมายเลยล่ะค่ะ ทั้งเวิร์กช็อปการสอนทำแป้งพวง
ถ้าทุกคนไป ดูในประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยหรือไปค้นหาข้อมูลเนี่ยจะมีข้อมูลเกี่ยวกับแป้งพวงเนี่ยน้อยมาก ชุมชนนางเลิ้งก็เลยอยากเป็นส่วนหนึ่งให้คนได้แบบ รู้ว่าเฮ้ยในไทยเราอ่ะมันมีงานน่ารักน่ารักแบบนี้อยู่นะนะคะ ก็เลยเกิดเป็นเวิร์กช็อปนี้ขึ้นมาค่ะ
แป้งพวงที่เป็นเครื่องหอมไทยประเภทแป้งหอมชนิดหนึ่งที่คนสมัยก่อนเนี่ยนิยมทำขึ้นใช้กันเองภายในครอบครัว วิธีทำก็แสนง่าย ขั้นตอนแรกนำแป้งหินมาบดให้ละเอียด นำไปผสมกับน้ำอบของไทย และที่นางเลิ้งเนี่ยยังมีการทำน้ำอบขึ้นมาเองด้วยนะคะ กลิ่นเนี่ยหอมมาก และหลังจากที่ผสมเข้ากันแล้ว ขั้นตอนต่อไปบอกเลยว่ามือเนี่ยเกร็งไปหมดเลยค่ะ เพราะเราต้องหยอดแป้งให้มันเป็นรูปทรงที่สวยงาม จากนั้นก็นำไปตากแดดให้แห้ง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ และมาถึงนางเลิ้งทั้งทีจะพลาดสิ่งนี้ไปไม่ได้ นั่นก็คืออาหารของนางเลิ้ง กับกิจกรรม Taste of นางเลิ้ง
เราพบว่าในนางเลิ้งเนี่ยมีอาหารมากมาย แล้วก็มีจุดเด่นคือมันเป็นอาหารที่บางรสชาติเราก็คุ้นเคยอยู่แล้ว แต่บางรสชาติเราก็อาจจะแบบไม่เคยกินมาก่อนเลย ถ้าไม่ได้มาแถวนี้
คือการได้กินและลิ้มรสชาติของอาหารที่โดดเด่น และไม่เหมือนใครของนางเลิ้ง และในครั้งนี้เมนูที่เราได้ไปกินก็จะมี กล้วยทอดนางเลิ้ง ส้มจี๊ดน้ำโซดา ข้าวตังหน้าตั้ง ข้าวตังเมี่ยงลาว ขนมผักกาด เกาเหลาแคะ เป็ดผัดฉ่าบะหมี่ลวก ขนมใส่ไส้ และมื้อนี้นะคะ ก็ปิดด้วยชาร้อนๆหอมๆด้วยนะคะ การที่ได้มีโอกาสไปร่วมกิจกรรมของนางเลิ้งในครั้งนี้ทำให้เราได้รู้จักกับชุมชนนางเลิ้งมากยิ่งขึ้น และถ้าใครที่พลาดโอกาสไม่ได้มางานในครั้งนี้ ก็สามารถติดตามข่าวสารได้ที่เพจบ้านนางเลิ้ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดกิจกรรมต่อไปที่จะเกิดขึ้นของชุมชนนางเลิ้ง ชุมชนที่เต็มไปด้วยศิลปะและวัฒนธรรม